จริงๆแล้วผู้ชายทุกคนก็อยากมีผิวดีนะครับ แต่เพราะไม่ชอบเรื่องยุ่งยาก ไม่ชอบหลายขั้นตอนแบบนี้ครับ แล้วไม่ชอบดูแลตัวเองด้วย ก็เลยทำให้ปล่อยปละละเลยครับ แต่พอปล่อยปละละเลยเสร็จแล้วเป็นยังไงล่ะ ทั้งผิวกร้านใช่ไหมครับ ผิวคล้ำ ทั้งฝ้า ทั้งกระครับ มองดูดีๆ เหมือนคนโดนของยังไงไม่รู้อะครับ จนสุดท้ายภรรยาเขาทนไม่ไหว ก็เลยต้องหาตัวช่วยมาให้ผมครับ นี่เลยครับ เซรั่มกันแดดของ อาวียองซ์ ขวดเดียวง่ายๆ ตรงใจเลยครับ แบบว่าทาแล้วซึมกริบเข้าไปในผิว ล่องหนหายไปแบบไวเวอร์จริงๆครับ ไม่ขาว ไม่วอก ไม่มัน ไม่เหนียวเหนอะหนะครับ ทาตั้งแต่เช้าแบบว่าเอาอยู่จนถึงเย็นได้เลย ทาได้ทั้งหน้า ทั้งแขน ทั้งคอด้วยเลย ขวดเดียวนี้กันได้หมด ทั้งแดด ยู วี ทั้ง blue light จากหน้าจอ กันน้ำ แถมกันเหงื่อของเราด้วยนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ กันแดดล่องหนขวดนี้ ขวดเดียวเอาอยู่จริงๆ ปัญหาผิวของผมหายไปเลยครับ ทั้งผิวกร้าน ผิวมัน ผิวคล้ำ ปัญหาเก่าเนี่ยหายไป ปัญหาใหม่ไม่มีมากวนใจเลยครับ แบบว่าภรรยาเนี่ยปลื้มผิวของผมช่วงนี้สุดๆแบบปลื้มมากๆเลยครับผม ใครว่าผู้ชายจะมีผิวดี ผิวใสไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆนะ แต่ก็มีตัวช่วยที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงแบบหล่อขึ้น ผิวใสขึ้นได้ง่ายๆ เช่นกันครับ